เป็นตัว aion V อันนี้ตู้เย็นเปิดยังไง
ตู้เย็น
อ๋อ มันเสียงเปิด
เย็นอยู่นะ
สามารถปิดได้ใช่ไหมตั้งได้ปิดได้
ตั้งได้ครับตั้งแต่-10 -15ถึง50องศาครับ อุณหภูมิ
นี่สีดำมันก็เริ่มเปื้อนเปลี่ยนสี
เปื้อนแป้งครับปกติเลยถ้าสีดำจะเป็นรอยคราบแป้ง
เปื้อนแป้ง อันนี้ก็เหมือนกันไอ้เวเลแต่ไม่มีอ๋อมีลมหน่อยนึง
เวเลชาร์จครับ มีลมนิดนึง
ลมหน่อยนึงข้าง พี่ว่าแอร์ด้านหลังเย็น
เนี่ยลงมาทางนี้
เย็นไหม
ยัง
ความรู้สึก
<laughs> เพราะมันยังร้อนอยู่ แต่ถามว่าเอามือไปอังมันก็พอเย็นๆอะ
อันนี้เราสามารถปิดได้ไม่ให้มันทำงานก็ได้ใช่ไหม
ปิดได้
ปิดตรงนี้เนี่ย
ใช่ครับ
หน้าจอตัวนี้เล็กกว่าเนาะ
ปิดได้เลย
ตอนนี้อันนี้คือปิดอ๋อตู้เย็น
ตู้เย็น การทำงานตู้เย็น
อ๋อ
อ่ะไป
อ่ะไป
เกียร์หลังพวงมาลัยเหมือนคันเมื่อกี้เลย
ดีโอเค อ๋อ
เส้นเดิม ทางเดิม
อันนี้เป็นขับในโหมดnormal ครับโหมดปกติเลย แล้วก็การ regen พลังงานเนี่ยเราปิดไว้
อันนี้เสียงตั้งได้ไหม
ไม่ได้
คันนี้เหมือน
เสียงมันเบามาก
ตั้ง นั่งตั้งเพิ่มได้ครับเพิ่มเสียงไฟเลี้ยวได้ครับ อันนี้ตั้งไว้ระดับกลาง อันนี้ระดับสูง อันนี้ครับ
แต่ไม่มีเปลี่ยนเสียงใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียงเบากว่า J4
ฟีลลิ่งก็ ต่างกันไหมครับ
ก็ที่ต่างกันเลยคือ เบาะ
vision การมองเห็น
การมองเห็น
แต่ถูกต้องครับ
อันนั้นมันจะดูแบบ สูงกว่า แต่นี้มันก็ โอเคนะก็ต่ำกว่านิดนึงแต่ว่ามองก็โอเคอยู่ แต่ดีกว่ารถซีดาน เยอะ ความสูงก็โอเค เนี่ยเทียบกับรถซีดานข้างๆ ตาเร่งอะไรก็คล้ายกันแหละรถไฟฟ้า
ใช่ครับคล้ายกัน แต่ผมคิดว่าการที่เป็นขับสี่การออกตัวจะ smooth กว่าหน่อยครับด้วยความที่มันพากันไปแล้วสี่ล้อ
ช่วงเลี้ยวช่วงอะไร
ใช่
อันนี้ขับหน้านะ
ใช่ครับ
แต่ช่วงล่างก็เก็บดีอยู่ที่ทาง มีรอยปะถนน ก็ได้ยินแค่เสียง ยางกระทบ ถนน แต่ที่ติก็คือตรงนี้มันเหมือนจอมัน
มันเล็ก
กระจกเล็กไปหน่อย สามารถเปลี่ยนได้ไหมตรงนี้ไม่ได้
ได้ครับ สามารถซื้ออ c เซสซอรี่ชิ้นใหม่มาติดให้มันใหญ่ขึ้นได้เลย
เลี้ยวขวา
แต่ตรงนี้มันไม่มีช่อง USB ใช่ไหม
เลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวา
ที่ติดใน
ใช่ครับ
กล้องบันทึกภาพอ่ะ
ใช่
โหตรงนี้มันเล็กมาก
ไอ้ตรงหน้านี่คืออะไรคะกล้องเหรอ
ไหนครับ
ไอ้ด้านบนอะ
เซ็นเซอร์ตรวจจับแสง
เป็น ADAS ป่ะหรือว่าไม่ใช่
ใช่ครับเป็นพวกตรวจเปิดปิดไฟหน้าเปิด ตั้งค่ากลางวันกลางคืนของจออย่างเงี้ยครับ เป็นมีกล้อง ADAS จากตรงนี้นิดนึงด้วย
พูดถึงวีนี่ถ้าเราจองเนี่ยคือได้รถ เลยไหม
คันไหนครับ
หมายถึงวีเนี่ยกี่วันกี่เดือนกี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีรถพร้อมส่งมอบหลายสีครับ
อันนี้เป็นไฟจับหน้าหรือว่าเป็น
อ๋อ
pop-up ของเราที่ของเดิมมันมีแต่ว่าไม่ได้ทำงาน
DMS รออัปเดตครับ
อ๋อ คือว่าอนาคตใช้งานได้
ใช่
อ๋อ นึกว่า ของเดิมมันมีแต่ใช้งานไม่ได้
รออัปเดตครับ เอาไว้ตรวจจับ ตาเราว่ามองถนนไหมหรือว่ามอง
ใช่หมอง่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไรลำโพง หรือเป็นอะไร
ไล่ฝ้าข้างครับ
อ๋ออะไรป้า
ตรงนี้เผื่อเรามองกระจกมอง
คือมันก็ feeling มันไม่เหมือนรถเอเกียร์ ไอรถน้ำมันนะที่เวลาปล่อยแล้วมันจะเคลื่อนอันนี้มันต้องเหยียบ
อ๋อเป็นฟังก์ชันออโต้โฮครับพอดีเปิดไว้
อ๋อเหรอ
ครับผม ถ้าเวลาเราปล่อยเบรกแล้วไม่ได้เปิดออโต้โฮก็จะไหลไปเหมือนกัน
อ๋อ
แอร์ตอน
ออโต้โฮก็เปิดไว้ก็ดีเผื่อรถไหล
ใช่ครับ
แอร์ตอนนี้ก็เริ่มเย็นนะหมายถึงก็เย็นอยู่นะใช่ใช่
ข้างหลังอะ เย็นเลยใช่ไหม
นั่งระดับแบบพิงเบาะเลยอะ
แสดงว่ามันก็ไม่ได้ มันไม่ได้โหดขนาดนั้นว่ามันไม่เย็นนะ
ใช่ครับอันนี้น่าจะเป็นเสียงเตือนคาด belt
คาด belt ข้างหลังใช่ไหม
ด้านหลังครับผู้โดยสารคนที่
ด้านหลัง
อ๋อ
ห้า
นั่งตรงกลางเลย
อันนี้ limit อยู่ที่100นะ
น่าจะ180
โอ้แล้วไปติดโอ้เยอะกว่านั้นไม่กล้าเหยียบนะเราเหยียบอยู่นะ
ก็ถ้าติดฟิล์มมันน่าจะช่วยได้เยอะนะ
ช่วยได้เยอะ แต่ตรงนี้ก็
เสียงตีคือเบามาก
ไฟเลี้ยวเหรอครับ
เออไปเลี้ยวบางทีไปเลี้ยวแล้วมันแบบบางทีไม่ได้มองแล้วเอ๊ะติดไม่ติดเราต้องมาก้มดูไงว่ามันติดหรือเปล่า
ครับผม
ถ้ามีเสียงมันก็มันไม่ต้องก้มไงต้องก้มดูแล้ว จังหวะที่พวงมาลัยมันในเนี่ยมันบังไอ้ตรง
จอมอนิเตอร์ใช่ไหมครับ
เออ บังไอ้ลูกศรที่เขียวพอดีเลยฮะ ที่ผมต้องมานั่งก้มดูเงี้ย
ครับผม
เออข้อติตรงนี้ถ้ามันอยู่ตรงนี้มันก็โอเค หรือไม่เสียงดังกว่านี้ก็ดี ก็คือมึงต้องปรับตัว ต้องปรับตัวเข้าหารถ
ใช่ครับ
โอ้แต่ถ้ามาฝั่งนี้แดดตรงนี้เต็มเต็มเลยร้อนเลย ต่อให้ ขั้วโลกเหนือก็ยังเอาไม่อยู่เลย ต้องติดฟิล์มช่วยเยอะ ฟิล์มยี่ห้อไหนดี
เฟรมที่เราแถมให้เป็น
เออ
ซูเปอร์ไฮคูบิยอนเซรามิก
เหรอ แล้วถ้าผมไปติดข้างนอกนี่มีส่วนลดหรือไงหรือไม่ต้อง
ไม่
เหรอ
แต่ว่าราคาเนี่ยจะเป็น
หัก ได้ปะ
ราคาของมอเตอร์โชว์เลยครับ
ถ้าเราเลือกยี่ห้อได้ไหมหรือไม่ได้มียี่ห้อเดียวเนี่ย
มีไฮคูครับกับ ไฮคูแล้วก็ 3M ครับ
จริงอยากติดเอโซล่ากา
โซลาร์การ์ด เราไม่มีสปอนครับใช่ครับ
ไม่มี
แต่ว่าอย่างซูเปอร์ไฮคูเนี่ยติดร้านข้างนอกก็ประมาณ17,000คันนี้นะ
ก็น่าจะติดแต่ไม่ไหวนะร้อน
แต่โซลาร์การ์ดผมเห็นลูกค้าไปติดประมาณ30,000
เกรียม ใช่ แต่ว่ามันเอาอยู่ เนี่ยเสียงแทบไม่ยินเลยไฟเลี้ยว มีคนลูกค้ามาติงแบบไฟเลี้ยวเนี่ย
น้อยครับบางคนใช่ครับอาจจะหนึ่งด้วยเสียงแอร์ที่มันเสียงลมมันดังหรือเปล่า
น้อย เนี่ยคุณว่าเบาไหม ตั้งใจฟัง
ก็เบาเบากว่าคันตะกี้หน่อย
เออ
อันนี้คือผมกดให้ต่ำสุดๆแทบไม่ได้ยินเลย
อืมโหนี่ต่ำนี่แทบไม่ได้ยินเลย
ใช่
นี่ถ้าเราเปิดเพลงไปด้วยคงไม่ได้ยินแล้วล่ะ
เออเปิดเพลงไม่ได้ยินแน่นอน
ด้านหลังตอนนั่งชอบคันไหนมากกว่ากันครับ
อืมถามคนนั่งหลัง ความรู้สึกคนนั่งหลัง
Jaecoo 6 ev กับ aion V
มันคนละ feel เลยนะ เอ
อ่ะเอา feel aion V ก่อน
อ aion V ตอนนี้มันก็คือกว้างไง legroom มันดูกว้างกว่า แต่ว่าอันนั้นมันก็ดูอีกแนวหนึ่งเพราะดูสูงเนาะมันก็ดูคนละ feel อะ ถ้าชอบเหรอก็บอกไม่ถูก
ใช่ครับถ้าเอาแบบแค่ความชอบของเราเลย
แต่ ตัดสินใจยาก
ถ้าต้องเลือกนั่งหนึ่งคันนะครับ
เออ แต่วีก็นั่งสบายนะ
อะไรนะอะไรนะ
วีก็ดูนั่งสบายดี
เพราะเขาชอบวีแต่
แต่อย่างว่าแอร์ เย็นแต่ไม่เย็นเท่าไหร่ เหมือนจะเย็นแหละแต่ถ้าคือนั่งคือต้องให้ได้มุมองศาเนาะ
ครับ
คือถ้าองศาไม่ได้นี่แอร์ก็เหมือนไม่ได้นะไม่โดนเรา
หมายถึง V เนี่ยเหรอ
ใช่ถ้าเราแบบเหมือนแบบ มันเฉียงใช่ไหมแอร์มันเฉียงเฉียงอ่ะ เหมือนเฉียงเฉียงมาถ้าเราองศาเหมือนหลบมุมมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ตัวนี้มอเตอร์โชว์มี สิทธิ์ว่า ลดลงกว่านี้ไหม
ผมคิดว่า โปรนี้น่าจะมอเตอร์โชว์ครับส่วนลด100,000
หมายถึงอะไรนะ
ส่วนลดอ๋อ
V เนี่ย V เนี่ย V
ขออภัย นึกถึงเจ้า V เนี่ยน่าจะเหลือราคา999,900ครับ
มันก็น่าจะกลับมาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นโปรราคาเก่าราคาแบบเปิดตัวช่วงงาน
เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง iPok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Follow me ช่องไอปอมีความสุข กับทุกคลิปใหม่ Follow me ช่องไอปอมีความสุข กับทุกคลิปใหม่